นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกคน เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า การที่เราอยากจะเป็นนักธุรกิจ เขาจะต้องเริ่มลงมือทำในวันที่เขาคิดได้ทำอะไรได้เขาทำไปก่อนค่ะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกคน เขาไม่ได้รอวันที่เขาพร้อมแล้วค่อยทำแต่เขาทำมันในวันที่ยังไม่พร้อม และร่วมกับการเรียนรู้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงทำไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย ปรับปรุงไปด้วย เปลี่ยนแปลงไปด้วย ความสำเร็จมันก็มาเร็วขึ้น และมาอย่างรวดเร็วแบบคาดไม่ถึง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะรู้และเข้าใจโปรเซสนี้เป็นอย่างดี เราตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือได้แค่คิด